วันนี้มาทำเมนูน้ำเงี้ยวกันนะคะ น้ำเงี้ยวนะคะ เบื้องต้นก็จะมี อันนี้จะเป็นดอกงิ้วนะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้นะคะ ให้นุ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ มีหมูสับนะคะ ซื้อมาประมาณ 20 บาทค่ะ อันนี้ก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ ลูกเล็กนะคะ เอามาหั่นเป็นประมาณ4 แบ่ง 4 นะคะ แล้วก็จะมีเลือดค่ะ เลือดไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมูแล้วก็ตีนไก่นะคะ ที่ตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกใส่น้ำมันเข้าไปก่อนค่ะ ใส่น้ำมันเพื่อที่จะเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ เจียวให้หอมนะคะ เจียวไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ใส่หมูสับเข้าไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ ตามด้วยน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะคะ ใส่เข้าไปผัดเลยค่ะ
ก็สู้ครับสู้ครับ ผู้ประกอบการแต่ว่าก็ต้องการทางสู้ต่อไปณตอนนี้แท็กซี่ที่ขอนแก่น400 คันเหลือเพียง 80 คันเท่านั้นนะส่วนใหญ่ที่เหลือก็เป็นกลุ่มแท็กซี่ส่วนบุคคลที่เขาซื้อมาแล้วแล้วก็ เองลงจากธนาคารนะฮะทุกวันนี้เขาบอกว่า ธนาคารนะมีคนใช้บริการส่วนใหญ่ บางทีเนี่ยไปทวงได้เงิน50 บาทซะละ แล้วจะเอาเงินไหนไปวัดก็เลยลงมาฝากรัฐบาลครับเริ่มหามาตรการเยียวยาหรือว่าหาช่องทางที่จะทำให้เขาเดือดร้อนทั้งกำลังอะไรไปก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อ ซื้อของไม่มีอะไรมาแลก
ผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ เอามะเขือเทศลงไปเลย เอาไปผัดด้วยกัน
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะบอกว่าอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้ที่ป่วยแท็กซี่ โกรธรักแล้วโกรธเชื่อ เงินที่พี่เขาเตรียมเอาไว้
แล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูแล้วก็ตีนไก่นะคะ เราจะผัดพวกนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมน้ำลงไป ผัดจนพริกแกงเข้ากันแล้วนะคะ ก็เติมน้ำค่ะ
หน้านี้นะคะ เจเจ้คนนี้เคยไปเหมาซื้อขนมแม่ค้าในตลาดเอาไปแจกคนรายได้น้อยช่วยแบ่งเบาภาระคนที่ขาดรายได้ในช่วงนี้ด้วย
เติมน้ำเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อย ทิ้งไว้จนน้ำเดือดนะคะ ใส่ดอกงิ้วเข้าไปได้เลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าดอกงิ้วเขาจะแข็ง ใส่เข้าไปเลยค่ะ
ทำกันอย่างนี้เลยนะคะ โอ้เป็นผู้หญิงด้วยอ่ะแล้วไม่อยู่ในบ้านเขาด้วยอ่ะผู้ชายสวมหมวกกันน็อก
ทำอะไรกิน
แก๊งปล่อยเงินกู้นอก
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
พยายามอธิบายว่าตอนนี้ไม่มีรายได้
ใส่เข้าไปเลย
สถานการณ์โควิด ใครที่สวมหมวกกันน็อก กรูเข้าไปถามว่าปล่อยกู้
หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ
ขับรถตามไล่ล่าชายเมาทะลุจากชุมชน
ก็มาเช็คดูมะเขือเทศ
ขับรถวนไปทั่วกรุงเทพรวมระยะทาง110 กิโล
หม้อเริ่มเดือดแล้ว
ย่านรามอินทรา ทั้งที่ชายคนนี้
ใส่เลือดลงไปได้เลยนะคะ เลือด
ตอนแรกเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยคือเขาเมาอาละวาดทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวก่อนน้องชายเขาบาดเจ็บนะก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยกันปฐมพยาบาลแต่พอกู้ภัย
อย่ากระเด็นนะ
ในหนุ่มเนี่ยไม่อยู่ กู้ภัยก็กำลังปฐมพยาบาลน้องชายพอหนุ่มย้อนกลับมาตบน้องชายที่นอนอยู่
ใส่เลือดลงไปเลย เครื่องเน้นๆค่ะ
แล้วก็หยิบกรรไกรรวมทั้งกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ของกู้ภัยไปนะฮะเป็นอาวุธในการข่มขู่หลังจากนั้นก็
ขนมจีนหม้อนี้
เอากระเป๋าไปเสร็จปั๊บขับรถหลบหนีไป
ใส่เลือดลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการปรุงได้เลยค่ะ เราจะปรุงเครื่องได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือแล้วนะคะ รสดีค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นการนอกเวลางานเขาแล้วนะแต่มันใกล้บ้านเขาเขาเลยออกไปช่วยสุดท้าย
ค่ะ
ดีนะคะ
ก็ขวางแล้วก็สกัดจับกลุ่มคนนี้เอาไว้ได้แล้วก็ประสานงานตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่สน.บางเขนมารับตัวไป
น้ำตาลค่ะ
ดำเนินคดีตามกฎหมาย
น้ำตาล2ช้อนนะคะ
นะทั้งเรื่องของข้อหาเมาแล้วขับทั้งเรื่องของเคอร์ฟิวต่างๆแล้วก็เดี๋ยวไปส่งตรวจเรื่องของสารเสพติดแล้วก็โอเมาแล้วขับโอ้เยอะมากมายแล้วไม่รู้ว่าคนในครอบครัวจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายหรือเปล่าต้องรอดูอาการน้องเขาและคนในครอบครัวต่อด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เป็นเหตุวุ่นวายเลยนะคะรถติดยาวเลยนะคะเมื่อคืนที่บางปะเขานะคะเอามาคุณผู้ชมไปดูเรื่องสุดทนของแม่ค้าในตลาด
ครับ
หม้อใหญ่น่าจะต้องเพิ่มรสดีหน่อย
มุกดา เขาบอกว่าเขาเข้าใจแหละเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
เติมเข้าไปก่อน
-19 แต่
ก็
ดึงค่าไฟ
แล้วทีนี้ก็ปล่อยให้เขาเดือดได้เลยนะคะแล้วก็มาชิมดูค่ะ
ดึงค่าน้ำดึงค่ารถดึงค่าบ้าน
ว่า
ไม่หยุดเลยก็เลยจะต้องออกมาขายของจนเจ้าหน้าที่เห็นใจหน่อยก็เลยเกิดการปะทะคารมกันค่ะ
ขาดเหลืออะไรนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆค่ะ
มาลง
หม้อเดือดแล้วนะคะก็ชิมดูนะคะ
ไปแล้วก็ ที่เกาะสีชังตอนนี้ขอฝาก ก็ตรงนี้ยัง
ชิมดูนะคะ
ไปที่รถก่อนเดี๋ยวกลับเข้าฝั่งแล้วตำรวจตำรวจเขาก็
วิธีชิมก็คือใช้ช้อนอีกอันนึงตักนะคะ
คุณผู้ชมดูจุดที่มาเจอ อ้วนผอมอยู่แค่เท่านี้
ว่ายน้ำเก่งเหมือนกันนะ ทางเรื่องของเจ้าอ้วนเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของต้นไม้ต้นนี้เขาบอกว่าเป็นแนวทางของสี
ค่ะ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะเป็น
อ๋อ
ใต้
เรียบร้อยค่ะ รสชาติเขาก็จะมีความ นัวๆนะคะ ไม่ได้เค็มเกิน ไม่ได้หวานเกินนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว เนี่ยค่ะ มีเลือด มีตีนนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ